ในงานต่อเติมนะครับผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่านะครับส่วนมากนะครับผมแนะนำให้คุณลูกค้าเนี่ยก็คือต่อเติมโรงรถเนี่ยเต็มเลยนะครับแล้วก็ต่อเติมในส่วนของ terrace หน้าบ้านอีกหน่อยหนึ่งก็คือทำโครงหลังคาลักษณะงานตัว L นะซึ่งงานตัว L แบบนี้นะครับจะทำให้ฟังก์ชันการใช้งานตัวบ้านเนี่ยไม่ได้ดูเหมือนแบบเป็นอาคารพาณิชย์จนเกินไปนะครับในส่วนนี้นะครับคุณผู้ชมท่านเจ้าของบ้านนะครับเลือกเป็นแผ่นไวนิลท้องเรียบนะครับแล้วก็เลือกใช้เหล็กแปรคู่นะแปรคู่ตรงนี้จะเป็นแปรนิ้วคูณนิ้วนะครับด้วยระยะห่างของแปรนะครับอยู่ที่นะครับประมาณ5เซนแล้วก็ระยะห่างของชุดเนี่ยครับก็คือวิ่งทางนี้นะแล้วก็ซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะครับเราก็ทำการฉาบหยาบนะครับอาจจะมองไม่ค่อยชัดเนาะถามว่าทำไมฉาบหยาบเนื่องจากตรงนั้นเนี่ยเราจะทำการปูกระเบื้องผนัง นะในส่วนนี้เราจะทำการฉาบเรียบแล้วก็เดี๋ยวก็พอปูนแห้งเสร็จเราก็ทำการ skim ผิว skim ผิวก็คือทำให้ผิวผนังเนี่ยเรียบเหมือนตัวบ้านเลยเหมือนในตัวบ้านเลยเหมือนคุณลูกค้าซื้อกับโครงการมานะครับเดี๋ยวจะ skim ให้นะก็จะสวยงามขึ้นนะครับ สวัสดีครับผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับวันนี้อยู่ที่หมู่บ้าน Perfect Park Westgate หลังนี้เลย Perfect Park Westgate นะครับต้องบอกว่าถ้าเรียกว่า Westgate เนี่ยจะอยู่แถวบางใหญ่บางบัวทองนะก็ที่รู้จักกันดีก็คือเซ็นทรัล Westgate นั่นแหละนะครับก็หลายๆหมู่บ้านนะครับที่ตั้งชื่อนะครับลงท้ายด้วย Westgate เนี่ยก็มีทั้งเซ็นโท Westgate นะ Perfect นะครับมีทั้ง Golden มีทั้งโอ้โหเยอะแยะไปหมดนะครับผมก็จำไม่ค่อยได้เนาะ หลังนี้ก็เป็นอีกหลังนะครับที่เราได้งานเนาะซึ่งเป็นการได้งานหมู่บ้านเดียวกันด้วยคุณผู้ชม งานที่เราได้เนี่ยนะครับเราทำนู่นเลยโซนข้างในนะครับซึ่งโซนข้างในนะครับก็ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทางโครงการเนี่ยได้ขายโซนข้างในก่อนเนาะเพราะโซนข้างในเนี่ยก็จะเป็นราคาที่แบบเปิดตัวที่แบบราคาไม่สูงมากนะครับแล้วก็ยังมีนะครับโซนด้านหน้าตรงนี้นะครับซึ่งคุณลูกค้าของทางบริษัทส.แสงทองเนี่ยเขาได้ซื้อบ้านตัวอย่างกับทาง Property Perfect นะครับก็ด้านในก็คือตกแต่ง built-in เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าด้านนอกนะครับก็คือทางโครงการเนี่ยเขาก็มีบ้านเดิมๆมาให้ก็คือไม่ได้ตกแต่งอะไรหรอกบ้านเดิมๆก็หน้าตาก็จะประมาณเหมือนด้านข้างนี้นะครับ ซึ่ง โดยปกติแล้วนะครับถ้าไม่ได้ต่อเติมเนี่ยส่วนมากเนี่ย จะใช้งานไม่ค่อยได้คุณผู้ชมถามว่าทำไมเนื่องจากเนี่ยนะครับเนื่องจากอันดับแรกเลยคือโรงจอดรถเนี่ยเวลาเอารถเข้าไปจอดแล้วนะครับ ตรง terrace ของตัวบ้านนะฮะก็คือมีการแบบยื่นมาเนี่ยประมาณสักเต็มที่ก็3เมตรนะครับก็คือเอารถเข้าไปได้ประมาณ3เมตรและรถคนเราเนี่ยยาวประมาณสัก 4-5 เมตร6เมตรแล้วแต่รถละกันนะครับซึ่งตรงนี้มันจะไม่เขาเรียกว่าจะครอบคลุมไม่เต็มเวลาฝนตกเวลาแดดออกเนี่ยรถเราก็คือจะเปียกจะร้อนนั่นแหละนะครับประมาณนี้ก็จึงจำเป็นต้องต่อเติมนะครับในงานต่อเติมนะครับผมอยากจะบอกคุณผู้ชมว่านะครับส่วนมากนะครับผมแนะนำให้คุณลูกค้าเนี่ยก็คือต่อเติมโรงรถเนี่ยเต็มเลยนะครับแล้วก็ต่อเติมในส่วนของ terrace หน้าบ้านอีกหน่อยหนึ่งก็คือทำโครงหลังคาลักษณะงานตัว L นะซึ่งงานตัว L แบบนี้นะครับจะทำให้ ฟังก์ชันการใช้งานตัวบ้านเนี่ยไม่ได้ดูเหมือนแบบเป็นอาคารพาณิชย์จนเกินไปนะครับ เพราะว่าเวลาต่อเติม นะครับในส่วนของ terrace ตัวบ้านเนี่ยถ้าเราต่อเติมเท่ากับโรงรถนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นก็คือจะทำนะครับ จะทำให้ตัวบ้านเนี่ยนะครับมันจะรู้สึกว่าอึดอัดนะครับ แล้วก็แสงแดดหรือลมเนี่ยอากาศมันก็จะไม่ flow เข้าตัวบ้านนะครับ แสงแดดก็จะส่องเข้าน้อยลง แต่ถ้าทำเป็นตัว L นะครับจะมีทั้งข้อดีนะครับ ต้องบอกว่าข้อเสียจะมีน้อยมาก ข้อดีก็คืออะไร ข้อดีก็คือแดดนะครับจะส่องนะครับเข้าไปถึงตัวบ้านได้ในบางเวลา ข้อดีอันนึงก็คือเวลาฝนตกนะครับ ฝนเนี่ยจะสาดเข้าไปโดนประตูกระจกเนี่ยแทบไม่ได้เลยน้อยมากๆ แต่ถ้าคุณไม่ทำกันสาดนะครับ แดดก็จะส่องตั้งแต่เช้า ฝนก็จะแบบตกหนักแค่ไหนก็ประตูมันก็จะเปียกนะครับ terrace ก็จะเปียก ข้อดีข้อหนึ่งก็คือ คุณจะได้ตรงนี้ นะครับปลูกต้นไม้ได้นะครับ แดดจะส่องถึงแล้วปลูกต้นไม้ได้ นะครับ แต่ถ้าในกรณีทำตัว L เนี่ยข้อเสียบางคนอาจจะมองว่า แดดเนี่ยมันส่องเข้าไปในตัวบ้าน หรือฝนมันสาดเข้าไป ตรงเนี้ยถกเถียงกันไม่จบ แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความคิดนะครับ ในส่วนนี้ก็แนะนำประมาณนี้นะครับ และต่อมานะครับในส่วนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับเป็นโรงจอดรถนะ อันนี้ก็เป็นสไตล์โมเดิร์นนะครับทั่วๆไปผมไม่ขออธิบายลงลึกแล้วกันนะครับ แต่ว่าผมขอเข้าคอนเซปต์แล้วกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าฟังก์ชันการใช้งานน่ะก็ต้องบอกว่าเอาไว้จอดรถนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้เราจะทำนะครับคุมเลยก็คือยื่นตั้งแต่ตัวบ้านนะครับ ออกมาเนี่ยจนถึงประมาณรั้วบ้าน ในส่วนนี้จะมีกฎหมายกำหนดอยู่นะครับรั้วรอบขอบชิดของเราเนี่ยก็คืออยู่ในหมุดเขตของเรานี่แหละนะครับ ถ้า เกินออกจากตัวบ้านไปนะครับ จะเป็นพื้นที่สาธารณะหรือพื้นที่ส่วนกลางของโครงการนะครับ ดังนั้นการทำหลังคาแบบนี้นะครับ ชายของหลังคานะจะห้ามเกินรั้วบ้านออกมานะครับ ในส่วนนี้นะครับคุณผู้ชมท่านเจ้าของบ้านนะครับ เลือกเป็นแผ่นไวนิลท้องเรียบนะครับ แล้วก็เลือกใช้เหล็กแปรคู่นะ แปรคู่ตรงนี้จะเป็นแปรนิ้วคูณนิ้วนะครับ ด้วยระยะห่างของแปรนะครับ อยู่ที่นะครับประมาณ 5 เซนแล้วก็ระยะห่างของชุดเนี่ยครับก็คือวิ่งทางนี้นะ ระยะของแปรคู่เนี่ย5เซนแล้วก็ระยะของชุดนะครับอยู่ที่ไม่เกิน 60 เซนนะ ตรงนี้ก็แปรก็จะถี่ๆหน่อยนะครับ เพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงของโครงหลังคานะครับ แต่ลักษณะของแผ่นไวนิลเนี่ยไม่ได้เป็นแผ่นหลังคาที่หนักนะครับ เป็นแผ่นหลังคาที่เบาเบาพอๆกับเมทัลชีทนะครับ แต่ว่าถ้าคุณเนี่ยไม่ได้ใส่ฝ้าระแนงนะ ตรงนี้คุณไม่ต้องไปซีเรียสเลยว่าคุณจะต้องใช้เหล็กใหญ่ขนาดไหนนะ เพราะว่ามันแข็งแรงด้วยรูปเขาเรียกว่าด้วยวัสดุของมันอยู่แล้วนะครับ แต่ข้อนึงก็คือถ้าคุณอยากได้ความสวยงามนะครับ แล้วก็เวลา service เนี่ย service ง่ายก็แนะนำใช้แปรคู่แบบนี้ก็จะแข็งแรงแล้วก็จะสวยงามด้วยครับ ต่อมาคุณผู้ชมเรายังมีในส่วนของหลังคาตัว L นะครับ ผมจะพามาดูใกล้ๆนะ ซึ่งหลังคาตัว L ตรงนี้นะครับ จะทำยื่นออกจากตัวบ้านมาเนี่ยประมาณ 2 เมตรนะครับ แล้วก็ทำการใส่รางน้ำด้วย รางน้ำที่ใช้ก็จะเป็นรางน้ำสแตนเลสนะครับ ซึ่งตรงนี้เราทาสีดำด้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ริมสุดตรงนู้นนะครับ เราใช้เป็นแขนค้ำแผง แขนค้ำแผงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบนะ บางคนก็อยากให้เหล็กชิดกัน บางคนก็อยากให้เหล็กห่างกัน เพื่อให้มันดูใหญ่ขึ้น ตรงนี้ขึ้นอยู่กับความชอบแล้วกัน หน้าบ้านก็จะประมาณนี้คุณผู้ชม เราไปดูหลังบ้านกันดีกว่าตามนะครับ ในส่วนนี้นะครับจะเป็นในส่วนของทางข้างของตัวบ้านนะครับ ซึ่งด้านล่างตรงนี้นะครับ เราทำการลงเสาเข็มนะครับ เป็นเสาเข็มไมโครไพล์นะ ซึ่งเป็นเสาเข็มที่มีความลึกเท่ากับตัวบ้านเลย ในการต่อเติมนะครับ ก็คือเทพื้นปูกระเบื้องนะครับทำหลังคาแล้วก็ทำระแนงโป่งแบบนี้จริงๆแล้วนะครับ ถ้าน้ำหนักโหลดไม่เยอะมากนะครับ แนะนำเป็นหกเหลี่ยม6เมตรก็พอนะครับ แต่หลังนี้เนี่ยคุณลูกค้าก็ทำห้องครัวด้วยนะครับ ซึ่ง ก็จะเลือกฐานรากให้คุณลูกค้าคือเป็นส่วนเดียวกับห้องครัวยาวมาเลยนะครับ และเวลานะครับเราทำฐานรากเหมือนกันเนี่ยก็คือลงไมโครไพล์เหมือนกันหมด เวลาทรุดตัวนะครับ มันจะทรุดพร้อมกันนะครับ แต่ถามว่ามันจะทรุดไหมจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวบ้านคุณลูกค้าก็ทรุดเหมือนกัน คุณลูกค้าเนี่ย ซื้อตัวบ้านมาเนี่ยนะครับซื้อกับโครงการเนี่ยโครงการเขาลงนะครับเสาเข็มประมาณสัก 18ถึง21 เมตร โดยประมาณนะครับ และในการตอกเสาเข็มตรงนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ตอก 18ถึง21 ก็คือเราใช้หลักการก็คือนับโบเขานะ ซึ่งในส่วนนี้ตัวบ้านก็ทรุดแต่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นหรอกนะครับ และงานต่อเติมเนี่ยเวลามันทรุดเนี่ยมันจะเกิดรอยร้าว ทีนี้ต่อมาคุณผู้ชม ตรงนี้อย่างที่ผมบอกนะครับท่านเจ้าของบ้านเลือกใช้ไมโครไพล์บางคนบอกว่า สิ้นเปลืองนะครับเกินงบหรือเปล่าจริงๆอ่ะไม่ใช่เลยนะครับ ถ้าการลงไมโครไพล์เนี่ยมีการต่อเติมที่มากขนาดนี้นะครับ เหมือนด้านข้างที่ผมกำลังนำเสนออยู่นะครับซึ่งในส่วนนี้จะเป็นในส่วนของหลังบ้านนะครับ หลังบ้านเนี่ยจะต่อกับด้านข้างของตัวบ้านนะครับ ซึ่งหลังบ้านเนี่ยคุณลูกค้าก็ทำการก่อผนัง นะครับ แล้วก็ใส่ประตูนะครับซ้ายขวานะครับ แล้วก็มีเคาน์เตอร์ครัว ในส่วนนี้ น้ำหนักโหลดอาจจะค่อนข้างเยอะนะ ซึ่งในส่วนนี้ก็เลยแนะนำให้ลูกค้าว่าลงไมโครไพล์และถ้ามีการต่อเติมนะครับ ต่อออกมาอีกนะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับ เลยออกจากห้องครัวมา ตรงนี้แล้วก็วนไปที่ด้านข้างของเมื่อสักครู่นี่วนไปด้านข้างของตรงนี้คุณผู้ชมนี่นะครับ ก็จะทำให้เป็นไง จะทำให้รู้สึกว่าในส่วนนี้มันมีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ ในการลงเสาเข็มไมโครไพล์เนี่ยเราก็สามารถนะครับลดราคาลงได้นะ เช่น ถ้าคุณลูกค้าลง 8 ต้นนะครับ กับ 12 ต้น ราคาส่วนลดก็ต่างกันแล้วนะครับ คุณลูกค้าสามารถ discount ในส่วนนี้ได้ นี้ต่อมาคุณผู้ชมในส่วนนี้นะครับ ก็เป็นในส่วนของห้องครัวนะครับ ซึ่งทำการก่อผนังไปแล้วนะ ซึ่งผนังอันนี้เราจะใช้อิฐมวลเบาก่อนะครับ แล้วก็ทำการฉาบแล้ว ส่วนนี้ผมขออนุญาตไม่เดินแล้วกันนะครับ เนื่องจากตรงนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นปูนฉาบที่มันหล่นลงมานะ แล้วก็ซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะครับ เราก็ทำการฉาบหยาบนะครับ อาจจะมองไม่ค่อยชัดเนาะ ถามว่าทำไมฉาบหยาบ เนื่องจากตรงนั้นเนี่ยเราจะทำการปูกระเบื้องผนัง นะ ในส่วนนี้เราจะทำการฉาบเรียบ แล้วก็เดี๋ยวก็พอปูนแห้งเสร็จเราก็ทำการ skim ผิว skim ผิวก็คือทำให้ผิวผนังเนี่ยเรียบเหมือนตัวบ้านเลย เหมือนในตัวบ้านเลย เหมือนคุณลูกค้าซื้อกับโครงการมานะครับ เดี๋ยวจะ skim ให้นะ ก็จะสวยงามขึ้นนะครับ และต่อมาคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมมองว่า รอบๆบ้านนะครับ คุณผู้ชมเนี่ยคิดว่า เขาเรียกว่าอะไรล่ะได้ใช้งานแน่นอนนะรีบทำดีกว่าเพราะว่าถ้าคุณทำทีละจุดทำทีละจุดแล้วเนี่ยกับทำทีเดียวเนี่ยราคาต่างกันแล้วก็หนึ่งเลยเสียเวลาต่างกันเพราะว่าอะไรรู้ไหมเวลาคุณทำทีละจุดเนี่ยคุณก็ต้องเรียกช่างมาทีละชุดทีละชุดทีละชุดคุณก็ต้องเสียเวลานะครับทีนี้ถ้าทำทีเดียวเสร็จปุ๊บเสร็จจบทีเดียวสบายกว่ารับผิดชอบแค่ชุดเดียวรับผิดชอบแค่บริษัทเดียวแบบนี้จะดีกว่าฝากไว้เท่านี้แล้วกันคุณผู้ชมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับถ้าใครสนใจต่อเติม add ไลน์ได้เลย ID ไลน์ใต้คลิปหรือโทรมาที่เบอร์ 0881044888 นะครับตอนนี้เรามีบ้านสำเร็จรูปบ้านน็อกดาวน์ด้วยนะครับถ้ายังไงกดเข้าไปดูในเพจนะครับเรามีตัวอย่างให้ดูแล้วก็มีผลงานอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับบ้านน็อกดาวน์บ้านสำเร็จรูปส่งทั่วไทยนะครับสนใจติดต่อไว้นะครับสั่งจองนะครับเริ่มต้นก็คือ30วันนะครับเสร็จถ้าหลังใหญ่ก็ขอไม่เกิน60วันนะครับถ้าไงติดต่อกันมาเนาะสำหรับวันนี้ไปกันก่อนสวัสดีครับ